ทีนี้งัดออกมาได้เลยทีนี้แล้วก็ถอดสายสลิงออกฝั่งนู้นสองเส้น ตรงกลางนี้ก็งัดออกมาได้เลย ตัวนี้งัดออกมาได้เลยเหมือนกัน เป็น Mitsubishi Triton 2014 นะครับตัวนี้ต้องยกหน้าปัด นะให้ดูก่อนตอนนี้กำลังรื้ออยู่ Mitsubishi Triton 2014 ถอดออกมา สภาพคอยล์เย็นคงจะดูไม่ได้นะครับตัวนี้ โอเคแล้วก็ดึงออกมาได้เลยเหมือนกันงัดมาได้เลยเหมือนกัน ชุดนี้งัดออกมาได้เลย โอเค แล้วนี่ถอดน็อตเลย นี่ถอดคอนโซลหน้าปัดไปแล้วครับ Mitsubishi Triton 2014 อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ Mitsubishi Triton 2014 สภาพนี้ก็ไม่เอาแล้วครับไม่ล้างแล้ว ล้างไปเดี๋ยวก็รั่วแต่มีซึมๆอยู่แล้ว Mitsubishi Triton นะครับ 2014ถอดเครื่องแอร์ นะครับ แบบ ประมาณนี้ นี่คือคอมเพรสเซอร์แอร์ครับ ยี่ห้อ Panasonic Panasonic นู่น แต่ให้ถอดไปแล้วแต่มาน้ำโอ้โหสกปรกน่าดูเลย มาน้ำสกปรกน่าดูเลย Mitsubishi Triton นะครับ 2014 โอเค Common Rail DID นี่จะใส่ตู้แอร์นะครับ ค่อยๆใส่ไป ค่อยใส่ลงไป ค่อยๆยัดลงไป ค่อยๆยัดลงไปค่อยๆไป ไป ใส่รูเลย ใส่เข้ารูมันแหละ เนี่ยรูบนรูบน รูล่างด้วยเข้ารูล่างด้วย ดูมันเข้ารูหมดไหม นี่เราใส่ตู้แอร์เข้าแล้วครับเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่แล้ว ตู้แอร์ใหม่แล้วเมื่อกี้ลืมถ่าย ตู้แอร์ใหม่นะครับตู้แอร์ใหม่ ที่ลืมถ่ายให้ดู โอเคนี่เราใส่แผ่นนี้ไปก่อนนะใส่แผ่นนี้เข้าไปก่อน แล้วมาใส่แผ่นนี้ ใส่แผ่นนี้แล้วก็มาใส่ตัวนี้ทีหลังอันนี้ใส่ทีหลัง ใส่ตัวนี้ก่อน แล้วมาใส่ตัวนี้แล้วตัวนี้ทีหลังโอเค ตัวนี้ใส่เรียบร้อยแล้วใส่ง่ายแล้วนะครับตัวนี้ กดไปเฉยๆตัวนี้กดเฉยๆนะแผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่สอง แผ่นที่สาม สามแผ่น